มาดูสาวน้อยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาว IU ค่ะ ปล่อยเพลงอะไรออกมานี่ก็ฮอตฮิตติดชาร์ตมากๆ รวมถึงเพลงใหม่ล่าสุดของเธอด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าความพิเศษของเพลงนี้นอกจากจะได้ชูก้าแห่งวง BTS เนี่ยมาร่วม featuring แล้ว เธอยัง
ครับ
mention ถึงซอลลี่เพื่อนสนิทของเธอด้วยค่ะ มิวสิกวิดีโอเพลง Eight นะคะ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ของนักร้องสาว IU ที่ได้ชูก้าแห่งวง BTS มาร่วม produce และ featuring ในเพลงเพลงนี้ด้วยค่ะ มียอดผู้ชมใน YouTube ทะลุหลัก 10 ล้านวิวภายในเวลาเพียง 1 วันเท่านั้น หลังจากที่มีการเปิดตัวไปนะคะในวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยเพลงเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่มีจังหวะชวนเต้น ซึ่งผสมผสาน sound ดนตรีแบบ EDM เข้าไว้กับดนตรีป๊อปได้อย่างน่าลงตัวนะคะแล้วก็น่าฟังเลยทีเดียว ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือเสียงร้องหวานๆที่มีเสน่ห์ของ IU ค่ะ
ล่าสุดเพลง Eight เนี่ยนะครับก็ได้กลายเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จตามคาด เพราะว่าสามารถขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงฮิตระดับแถวหน้าของวงการเพลง K-POP อย่าง Melon นะครับ Genie Music Naver Music Soribada และ Bugs ได้แบบครบถ้วนเลยทีเดียว ซึ่งความสำเร็จนี้มาจากความสามารถของ IU เป็นสำคัญครับ เนื่องจากเธอรับหน้าที่แต่งเนื้อเพลง ร่วมแต่งทำนองเพลง ไปจนถึงการดูแลคอนเซปต์ของเพลงเพลงนี้ในทุกขั้นตอนเลยทีเดียว
ทางด้านแฟนเพลงของ IU นะคะ ต่างก็สันนิษฐานว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Eight นี้นะคะ มีการ tribute แล้วก็รำลึกถึงซอลลี่ นักร้องสาวผู้ล่วงลับ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของ IU มานานหลายปีด้วยค่ะ โดยมีการสันนิษฐานว่าผู้หญิงในส่วนของภาพแอนิเมชันนะคะภาพนี้เลยที่สวมเดรสสีขาวนั้นเป็นตัวแทนที่สื่อถึงซอลลี่ ซึ่งหมายความว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ IU แต่งขึ้นแล้วก็ซ่อนความหมายโดยมีนัยยะ เพื่อรำลึกถึงเพื่อนรักผู้ล่วงลับคนนี้ค่ะ โดยอดีตสไตลิสต์ส่วนตัวของซอลลี่ก็ได้มาร่วมงานกับ IU ด้วยนะคะ เพื่อเป็นสไตลิสต์ให้กับ IU โดยเฉพาะในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ล่าสุดน้องก็เข้าไปดูมานะคะ ตอนนี้ยอดวิวเนี่ย 14 ล้านวิวแล้ว
โอ้โห แล้วต้องบอกนะครับว่า IU เนี่ยเป็นศิลปินที่มีความสามารถมากๆ
ค่ะ
คือเคยเห็นคลิปเธอมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนะครับ ก็เรียกว่าน่ารักสดใส
ค่ะ
แล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเนี่ยเธอถึงมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่าบอดี้การ์ดโอปป้าของ IU นี่งานดีทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ลองไปสังเกตกันดู
ต้องโฟกัสอีกจุดหนึ่งด้วยใช่ไหม
ค่ะ <laughs>